สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ <coughs> หลังจากพายุใหญ่เขาก็หายไปหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อินเทอร์เน็ตสายขาด ใส่บ่ได้พี่น้องนะครับ ไฟกับบ่มา ยากหลายแนว <laughs> นะครับกับพอดี <coughs> มื้อนี้มื้อวานเนี่ยได้รับของดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง นะครับ จาก ป้าติ๋มเนาะพี่ติ๋มนะครับแฟนแฟนคลับทางเยอรมันพี่น้อง ฝากมาให้แล้วจะเป็นเสื้อเป็นหมวกแล้วก็ สุดของแม่บ้านอีกหลายสุดก็ขอบคุณหลายๆครับพี่ติ๋มที่ฝากของมาให้เนาะของรอมาหอดใส่ <coughs> ลงคลิปให้ป้าเบิ้งได้เด้อว่าอาลงแล้วเด้อป้าติ๋มเด้อป้านี่เด้อก็หมวกงามขนาดเนาะ แม่บ้านหัวเงาๆอยู่เด้ใส่หามเฮ็ดเปื้อนเด้อท่านว่า ยังบาน โอ้มันบ่เคยพอรถ หมาบ้านหมาป่าบ่เคยพอผู้พ่อคนพี่น้องอ่ะนะครับเมื่อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่า <coughs> ฝนหัวพี่น้อง ฝนแห้งมื้อนั้นนะครับ พอฝนแห้งปั๊บแล้วมัน เอา โอ้รีบล็อกขาพี่น้องห่วยลงพอฝนแห้งปั๊บแล้วน้ำฝนมาลงมันละเฮ็ดให้เสียพี่น้อง เมื่อมันเสียมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ มันจะเป็นคราบ จุลินทรีย์ที่ตายแล้วนะพี่น้อง นะครับ ติดอยู่นี่นะครับ เพราะว่าเป็นหยังจะว่ามันตายแล้วที่มันบ่เหม็นพี่น้อง มันบ่มีกลิ่นก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เลย แต่มันเป็นกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นยูเรียไหมพี่น้องนะครับ เป็นคราบจับอยู่นี่นะครับเขาจะสนามมันเขาจะสนามออกไปหดพักแล้ว นี่พี่น้อง นะครับ เป็นเสื้อที่ตายแล้วคนจะเสื้อทุ่งเคยเอาไปขยายแล้วบ่ขึ้นพี่น้องเสื้อนี่ นะครับ มันตายแล้วเหลือคราบมันนะครับ เป็นคราบของ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มันตายนะพี่น้องนะครับนี่นะครับ เรียบร้อย เพราะว่ามันบ่มีกินหยังเลย มันมีแต่กินแงดๆคือกินเงียวงัว เงียวอูดไปใช่ไหมพี่น้องนะครับ เพราะว่าเมื่อนั้นฝนน้ำฝนตกลงใส่อีกจังนึงกับคนจะใช้ทุกเฮ็ดมาดนนะครับตัวนี้ บ่ได้เติมอาหารให้จักเทื่อ อ่ะจะให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ตายแล้วนะ เอาไปขยายบ่ได้ครับ ที่แรกคนใจเขาส่งว่าจะเก็บไปขยายเคยลองเก็บไปขยายเท่านึงแล้วมันบ่ขึ้นพี่น้อง <laughs> นะครับแสดงว่าเป็นเสื้อที่ตายแล้ว นะครับ บ่มีกินหยังเลยพี่น้องนอกจากกินแงดๆนะครับ นี่พี่น้องนะครับ ที่แรกกันถ้ามันบ่ตายก็เอาไปเฮ็ดเสื้อแบบแห้งก็คงจะเข้าทายอยู่นะพี่น้องเนาะแต่ปรากฏว่าเด็ดสมอเล่เรียบร้อยนะครับ มีอยู่สองถังพี่น้องที่มันฝนหัวลงใส่ผายางมันหลุดนะพี่น้องผายางมันหลุด ลมแห้ง มีอีกถังหนึ่งที่กันพี่น้องนี่ นะครับ เป็นเชื้อที่ตายแล้ว เปรียบต่อไม้ที่ตายแล้วนะแต่ว่าอันนี้เปรียบจุลินทรีย์ที่ตายแล้วครับขยายบ่ขึ้นได้พี่น้องเด้อนี่นะครับ ขวัญใจชาวทุ่งเอาไปลองแล้ว3 เดือนยังใสติ่งหลิงอยู่คือเก่านะครับ ฉะนั้นเก็บไว้ทำพันธุ์บ่ได้เนาะพี่น้องตาย นะครับ โดน น้ำฝนยักไม่ยังโลกไงเนาะ นะครับ สาเหตุหนึ่งก็คือคงจะเป็นอาหารเขาเบิดพี่น้อง นะครับกาดไข่เน่าเสร็จตับบ่มีกินแต่ว่าเป็นกินไอแอมโมเนียแทน ก็แสดงว่าเมื่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาตายลง จะสามารถเป็นปุ๋ยได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีกินแงดๆไหม กินแอมโมเนียพี่น้องกินยูเรียนะครับ ในน้ำของเขาก็กินเงียดขึ้นกันเดี๋ยวคนจะใช้ตัวในไฮไว้อยู่ขวดหนึ่งเดี๋ยวมาให้พี่น้องเบิ่ง ขวดนี้พี่น้อง ไอ้แดงๆนี่เนี่ยบ่ว่าแดงสังเคราะห์แสงเด้ ก็คือแดง เสื้อสังเคราะห์แสงที่มันตายนะพี่น้องเนี่ยนะหรือก็คราบมันติดถังนี่นะครับ นะมันจะเป็นกิน แอมโมเนียเนาะพี่น้องเนาะกินอันนั้นนะกินยูเรียกินหยังเป็นไงนะกินคือจังปุ๋ยยูเรียเนี่ยกินแงดๆนะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีกินแก๊สไข่เน่าจักเม็ดเลย นะครับก็จะใช้ตรงเฮ็ดไว้3 เดือนละ ถังนี่บ่เบิ่งจักเทื่อ นะครับเอาเป็นการกรณีศึกษาไปในตัวเราพี่น้องเนาะเมื่อมันตายแล้วมันจะเป็นลักษณะใดอีกแค่นึงก็ จักถืออีหยังลงเนี่ยจักฝนหัวลงใส่ที่จริงมันบ่หลายนะครับ ไอ ปริมาณมันก็มีเท่าที่เห็นนะแต่ว่าเมื่อฝนหัวใส่พี่แล้วพี่น้องหล่นสะสะพี่ นะครับตายไปไหมสาเหตุอ่ะ ตายก็เป็นเอาไปมา <laughs> ว่ามันจะอมตะสนุกเซ็ตพี่น้องนะครับเหลือแต่ซาก พี่น้องนี่เหลือเป็นเศษซากนะครับ บายได้บ่มีกินพี่น้องนะครับบ่เหม็นเลย เป็นซากจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงตายเลยพี่น้องแล้วย้ำว่าตายนี่พี่น้องเอาไปขยายต่อบ่ได้ครับ มันจะลักษณะนี้มันจะมาจับกันอยู่น้ำขอบนี่พี่น้องนั่นก็คือเสื้อที่มันตายแล้วเนาะ นะครับ บ่มีกลิ่นเหม็นเลยนะครับ บางท่านเห็นว่าโอ้มันจับอยู่นี่โอ้เสื้อมันตัวนี้เอาไปขยายมันบ่ขึ้นพี่น้อง ร่องหลายเที่ยวแล้วบ่ขึ้นแสดงว่าเสื้อมันตายนะพี่น้องเนาะนะครับ เสื้อตาย ส่วนเสื้อที่บ่ตาย นี่พี่น้องนะมันจะสีนี่นะครับ คนละสีเด้พี่น้องเนาะนะครับเสื้อที่บ่ตายคือสีนี่นะครับกำลังเดิน หรือตัวเฮ็ดไม้นี่พี่น้อง ตัวขยายไม้เนี่ยกำลังออกเป็นสีชมพูอองต้องเนี่ยสีชมพูเข้มๆนี่ อันนี้ก็บ่ทันตายแล้วพี่น้องเนาะกำลังเดินเสื้อกำลังเดินนะครับ อีกตัวนึง ตายคือกันตัวนี้ก็ได้ บ่ทราบสาเหตุโอ้ยทราบอยู่อันนี้ สาเหตุที่มันตายก็คือ <laughs> ขวัญใจชาวทุ่งเอาใส่หอมแดงนะพี่น้องมีไข่วีสู้รส หอมแดงมาทำว่า ปรากฏว่าเขาเดือนกว่าเหรอ ยังเป็นสีนี่อยู่ กินไข่เน่ากับบ่ยั่งเลยดิพี่น้อง แต่ว่าเหม็นหอมแดงแทน <laughs> นะครับอ่ะแต่สู้ว่าใส่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากับท่านใดที่ใส่หอมแดงแล้วมันแดงงามก็ดีอยู่ดอกแต่ขวัญใจชาวทุ่งลอกแล้วบ่แดงเลยพี่น้องเนี่ย เดือนกว่าๆแล้วยังอยู่ทรงนี่อยู่นะครับ เทียม นี่คือลักษณะเชื้อปกตินะพี่น้องเนาะ นี่นะครับคือลักษณะเชื้อปกติบ่ตายพี่น้องแต่ว่าบ่ทันเข้มปานใด เนาะกำลังสีแดง ไข่เน่ามาอื้อเลย นะครับ อ่ะหน้าฝนละขยายไปได้พี่น้องเด้อสำหรับแบคทีเรียสังเคราะห์แสง นี่กำลังแดงพี่น้องกำลังพัฒนาเป็นดีขึ้นไปเรื่อยเนาะ น้ำปลาตาย สำหรับ นี่ถังสองถังนี่คนใส่ซาทุ่งเอาไปเทหดต้นไม้นี่ ตายแน่นอนพี่น้องเซ็ตบกกองดองนะครับ เชื้อแบคทีเรียที่ตายแล้วมีลักษณะอย่างไรนี่ละลักษณะนี่ละนี่ พี่น้องตาย บางท่านบอกว่าเติมไข่เติมอีหยังลงไปแล้วมันสิเดินบ่เดินครับพี่น้องอันนี้ รับประกัน 100% ว่าบ่เดินครับที่จะได้ก็บ่เดินเพราะว่าตายแล้ว นะครับ นี่พี่น้อง เสร็จ กลายเป็นเสื้อที่ตายเรียบร้อยนะครับจับอยู่นี่ นะครับ น้ำมันเฮ็ดจะได้ล่ะเมื่อมันตายแล้วน้ำเขาไปเฮ็ดจะได้เอาไปเฮ็ดปุ๋ยพี่น้องนะครับ คาดว่าจะมียูเรียเพียบ นะคาดว่าจะมีไนโตรเจนหลายอยู่ เพราะว่ามันจุลินทรีย์ตายเน่าลงแล้ว เกิดการหมักหมมเกิดก๊าซไนโตรเจนขึ้นมาไหมพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยนะครับเสร็จ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงท่านใดที่จุลินทรีย์ตายหรือมันเสียจะไปถิ่มพี่น้องนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆให้ตายกันมันตายอย่างปล่อยหมักไปเรื่อยๆ จนสังเกตว่ามี ก๊าซไอแอมโมเนียเกิดขึ้นแสดงว่า มีธาตุไนโตรเจนเพิ่มขึ้นแล้วเนาะสามารถเอาไปใส่ผักได้ นะครับแต่ใส่ในลักษณะเจือจางได้ใช้ไปเทหดโจกๆด้วยพี่น้องเลย อ้อนบอกว่ามีไนโตรเจนได้เนี่ยจะทื่นใส่รถยุบไว้ช่วยเลยเนาะปกติยูเรียก็ไปใส่หลายๆก็ยุบอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอามื่อนี้เอา แบคทีเรียสังเคราะห์แสงตายไปให้เบิ่งเป็นยังไง นะครับ นี่แหละนี่ เดี๋ยวขาดติดอยู่น้ำถังนี่แหละเนาะพี่น้องตาย นะครับบางคนว่าเอากระดาษมาซับเอาสำลีมาซับเอาเนี่ยเราหัวเสื้อเฮ็ดแบบผงแบบนั่นน่ะ ได้เลยแต่บ่แม่นนะพี่น้องนะอย่าไปเข้าใจผิดนะครับ บ่ได้ครับบ่ได้ เสร็จแล้วบ่ได้ถึงจะน้ำแดงบ่ได้แดงซื่อๆแดงบ่มีหัวเสื้อเลยพี่น้องเนี่ย แดงย้อนเสื้อที่ไอ้นั่นซากของเสื้อเขาที่มันตายนะพี่น้องเนาะนี่ นะครับอ่ะวันใจชาวทุ่งจะล่อง ลิ้นไปเบิ้ง เอาใส่ละ อ่ะจะล่องลิ้นไว้เราจะขยายพี่น้องว่ามันขึ้นบ่ นะครับเสื้อที่มันตายบางเสื้อพี่น้องอ้ายนี่ละของสุดยอดเลยไม่ตายยังไงซะ นี่ละสุดยอดหัวเสื้อที่เข้มข้นนะอ่ะวันใจชาวทุ่งจะ ให้พี่ให้น้องเบิ้งเนาะ หัวเสื้อเข้มข้นแต่มันตายเลยนะ เอาใส่เนี่ยเอาใส่ในไว้น้องพี่น้องเนาะแล้วลองขยายพี่ให้น้องเบิ่ง ตายแท้บ่ นะครับอ่ะ แล้วจะบ่เอาตัวอื่นปนด้วยพี่น้องเด้อ เพราะว่า เอาตัวอื่นปนมาฝืนปงแปงขึ้นมาตายบ่จริงเพราะว่าละ นะครับนี่พี่น้องนะครับ คือน้ำที่ได้จากเสื้อที่มันตายนะครับ ลูบเอาหลายๆพี่น้อง ตายแท้บ่ลูบเอาหลายๆ มาลูบข้างลูบแน่จะไปขี่เหี้ยบ่เศร้าทุ่งซะ <laughs> บ่ครับตายแล้วเขาตายแล้ว <laughs> ตายแล้วแต่ว่าอาจจะมีเสื้ออื่นผลมากน้องพี่น้องก็บ่แม่นแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนี่จังสีเสื้อหยัง อ่ะแล้วจะเก็บไปแล้วจะขยายพี่ให้น้องเบิ่ง ตายแท้บ่ ได้แล้วพี่น้อง ครับ เดี๋ยวเราไปขยายเราเบิ่งเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าขยายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับแต่ขวัญใจชาวทุ่งยืนยันว่ามันตายแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> มันเป็นคราบติดซื่อๆครับ คลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงเท่านี้เอาแบคทีเรียสังเคราะห์แสงไปเบิ่งกับป้าติ๋มเพิ่นอยากเห็น หมวกกับเสื้อที่เพิ่นส่งมาให้ว่าใต้ลงคลิปให้ป้าเบิ่งแต่หน้าก็ลงให้ป้าเบิ่งเด้อป้าติ๋มเด้อเนี่ยงามงามงามขอบคุณหลายๆครับน้องนุ่งก็จักสิได้หยังตอบแทนดอกสังเคราะห์แสงบ่ <laughs> สังเคราะห์แสงส่งไปให้ว่าเอาไปใส่ที่เยอรมันปลูกผักเยอรมันสังเคราะห์แสงต่ำของ ขึ้นเครื่องบินได้ป่ะล่ะ ฟ้าลุกจะเครื่องบินมันยุงอยู่แล้ว <laughs> นะครับอ่ะเพราะเราจะเอา สมุนไพรไทยๆออกไปเผยแพร่ทั้งคนใส่กันดีๆเนาะพี่น้องเนาะดีอยู่นะครับโดยเฉพาะพวกหวานซาลงเพื่อจะเอาล่องไป เฮ็ดอัน <coughs> ยังอ่ะ อบไอ้น้ำสมุนไพรลองเบิ่งว่าซั่นว่า ฝรั่งสิบ่มักก็บอกหอมๆเย็นๆนี่ อบเลยแก้ปวดแก้เมื่อยนี่ว่าซั่น นะครับอ่ะทาง สุดท้ายก็ขอขอบคุณเด้อป้าติ๋มเด้อนะครับ มีหยังก็คือเก่าหั่นล่ะนะครับมีหยังดีๆก็ ทักทายมานะครับอันนี้ก็มีหยังดีๆก็สิ บอกคือกันนะครับ คลิปนี้พ่อพี่พ่อน้องเพียงเท่านี้นะครับสวยไปเฮ็ดงานบัดนี้ฮ้อนก็ฮ้อนฝนก็บ่ตกตกมาเทีเดียวเอาร่มมานำ มุนนี่นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ตายเลยพี่น้องเสือตาย